ไปแลกกันที่พังงาอีกสักข้าวนั่นนักท่องเที่ยวสุดถึงเลยที่มาชมหนูน้อยแสดงโนราตัวอ่อนและ
อืม อ่า
มวนตัวมวนตัวเอ่อมวนตัวเอ่อ กลมเลยนะครับเฟ้นบนราวไม้และก็พดตัวนะครับนอนบนบนท่านั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าแกลาดลงแร่แหละแกเราบอกมาเดียวอัน
วันก่อนพี่บอกเลี้ยงทำได้นี่ใช่เหรอ
เออทำได้ทำได้ <laughs> ตัวอ่อนเหมือน
<laughs>
ที่ลาดหลองแร่นะครับเอ็ดบางนุนะครับมีการแสดงของเด็กๆนะครับนั่นแหละก็เยาวชนโนราเรียกว่านามาเร่งช่วยนักท่องเที่ยวได้เห็นกันศิลปะพื้นถิ่นของจังหวัดพังงาโดยการโนราก็โรงเรียนเทศบาลตำบลบางเตยนะครับได้รับความสนใจนักท่องเที่ยวอย่างมากเพราะเป็นการแสดงที่สวยงามท้ายรำของนักแสดงแล้วเนี่ยยังมีอะไรนะ มโนราหนูน้อยสองคนโชว์การรำโนราตัวอ่อนได้อย่างอ่อนช้อยสวยงามสามารถมวนตัวเป็นวงกลมนะครับเฟ้นบนราวไม้ไผ่
อืม
อันนี้พดในธาตุนี่พดในธาตุก่อนนะครับอ่า
ค่ะ อื ม
นะครับนะจบเพลงก็พดในธาตุนะครับก่อนจะพีพียกธาตุโชว์นะให้นักท่องเที่ยวได้ชมความสามารถซึ่งทุกคนปรบมือชื่นชมเลยถึงในความสามารถ อ่าพร้อมทั้ง
จับใส่ถาดเลยนะ
ควักตั้ง
อ๋อ
รางวัลให้กันกันดู
สำหรับศิลปะการรายรำมโนราตัวอ่อนนี้ค่ะก็ได้มีการดัดแปลงมาจากท่ารำโนราปกติค่ะเป็นการรายรำที่ผู้รำเนี่ยต้องมีทักษะสูงเป็นพิเศษค่ะโดยเฉพาะในเรื่องของความยืดหยุ่นของร่างกายและก็การที่จะสามารถรำมโนราตัวอ่อนได้ดีนักเรียนเด็กๆเหล่านี้ค่ะจะต้องผ่านท่าพื้นฐานกันมาแล้วนะผ่านการรำท่าพื้นฐานมาอย่างสมบูรณ์ค่ะเพราะว่าการรำโนราตัวอ่อนเนี่ยเป็นการนำทักษะท่าพื้นฐานนี้แหละมาปรับเปลี่ยนให้เกิดท่าที่แปลกพิสดารเพื่อจะสร้างความประทับใจให้กับคนดูค่ะซึ่งทางโรงเรียนเทศบาลตำบลบางเตยก็เป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงในเรื่องของการอนุรักษ์ศิลปะการแสดงพื้นบ้านของจังหวัดพังงานี่นั่นเลยห้ามลงมาเลยนะต้องให้ตังค์แล้วนะพี่บอกเรียงนะ
อืม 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 ครับ
นี่ผีทำได้น้องให้ตังค์กัน
อ่า
อ่า
ลองพดในโอ่งนะ
องค์แดงกันลาว
เหมือนกันแหละ
<laughs>